อีก 4 กิโลเมตร
ไปเลี้ยงช้างอยู่ อันนี้ปั๊มน้ำมันอยู่เนี่ย อยู่ในรถ
ไปเลี้ยงช้างกันไหม
จะไปขี่ช้างตื่นเนี่ยผ้าห่มหมอน ใช่ไหมแม่อยากเลี้ยงไก่
ใช่ค่ะ
โอ้ย โอ้ยแต่กลัวมันตกอีกแล้วอ่ะโอ้ ขึ้นมา
อร่อยไหมคะ
อร่อย อ้าว กลัวตก
ฮัลโหล
แล้ว ถ้าเชื่อว่ามาไกลจากบ้านได้ขนาดนี้
เนาะ
วีสักกลัวไม้ตกอ่ะ กลัวไม้ตกอ่ะ กลัวไม้ตกแล้ว
ไม่
มันจะบ้านถล่ม พวกมีเชือกอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่ตกหรอกอย่าไปเชื่อพ่อล้อเล่น ไหนเปิดประตูออกไปดูสิมีอะไรอยู่ข้างนอกบ้างคะ
นี่
โอ้โห
น้อง
ริมน้ำเลยไหนพาแม่ออกไปดูสิคะ
อุ้ยอย่าให้ปัง
นั่นแน่เห็นไหม
มีสระว่ายน้ำแบบประจำตัว
สระว่ายน้ำธรรมชาติ
สระว่ายน้ำของธรรมชาติว่ายน้ำไปเกาะเชือกเชือกปุ้มปลาลอยไปเลย
<laughs> พูดภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาลาวเนี่ย
ไหนดูสินี่ นี่ทางรถไฟเลยนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าทางรถไฟสายมรณะ
รู้อันมรณะ
ดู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 
ของจริงไง
ของจริงเลยนะเนี่ย
สมัยเก่า
สมัยเก่าเหรอคะ
ใช่คิดแบบนั้น
นี่ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โห นี่มีผ่านภูเขา ใหญ่ด้วย
ถ้าว่ายน้ำไม่ถึงตรงนั้นอะภูเขา แบบ เราขึ้นไปภูเขาแคมปิ้งไม่ได้เลย
วิ่งทะลุเขาไปแล้ว
เข้าเขาไปละ
ทะลุเขาเข้าไปหรือยังแต่ก็ออกมาอีก
แม่เป็นสระว่ายน้ำได้เลยนะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
แต่คิดว่ามันพังแล้วนะใช้ไม่ได้อะ แม่คิดว่าใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่แม่คิดว่าใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่
พ่อแกล้งลูกแม่เหรอคะ
น้ำลายโดนพุงด้วย
พอเอนหลังนอนปั๊บเจอเป่าเป่าพุงเลยพุงใหญ่เลย
<laughs>
ดังปูดเลยแม่
<laughs>